โรงเรียนลาดยาววิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 289 หมู่ 5 ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ให้กับชุมชนและเขตพื้นที่บริการ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 1,889 คน มีผู้บริหารและคณะครูจำนวน 81 คน ครูอัตราจ้าง 6 คน พนักงานราชการ 1 คน และเจ้าหน้าที่ 5 คน มีนายไพบูลย์ เขียนประเสริฐ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาววิทยาคมคนปัจจุบัน โดยมีการดำเนินการภายใต้การบริหาร 5 กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารวิชาการ บริหารงานโดยนางชลดา สมัครเกษตรการ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ดำเนินงานวางแผนวิชาการ การจัดการเรียนการสอน การพัฒนาหลักสูตร การวิจัยและพัฒนาการศึกษา งานสื่อนวัตกรรมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การวัดผลประเมินผล การนิเทศการศึกษา ทะเบียนนักเรียน งานประกันคุณภาพภายในและภายนอก ประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการ เพื่อพัฒนาผู้เรียน เพิ่มสมรรถนะบุคลากร และระดมสรรพกำลังภาคีเครือข่ายในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน บริหารงานโดย นางสาวเกษรี แจ่มสกุล ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน ดำเนินการบริหารด้านการเงิน การบัญชี งานพัสดุ งานแผนงาน งานตรวจสอบภายใน งานสวัสดิการ งานประกันอุบัติเหตุ ระดมจัดหาทุนทรัพย์ด้านการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดี จัดสวัสดิการให้กับครูที่เกษียณอายุราชการ ดำเนินการแจกชุดนักเรียน และอุปกรณ์การเรียนตามแนวนโยบายของรัฐ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน บริหารงานโดย นายชัยฤทธิ์ สงฉิม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคล ดำเนินการด้านการเกี่ยวกับการกำกับ ดูแล ประสานงาน ติดตามประเมินผลการทำงานของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา งานสวัสดิการบุคลากร งานอัตรากำลัง งานสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง งานทะเบียนประวัติ งานรักษาความปลอดภัย เวร ยาม งานอบรม ศึกษา ดูงาน และงานส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในส่วนกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ได้ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาของนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ กำกับ ติดตาม ดูแล และปรับปรุงพฤติกรรมของนักเรียน ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมอันดีงาม เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยความประพฤติ ปฏิบัติตน รวมถึงการส่งเสริมงานด้านประชาธิปไตย งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานหัวหน้าระดับชั้น งานเยี่ยมบ้านนักเรียน และงานเครือข่ายผู้ปกครอง กลุ่มบริหารทั่วไป บริหารงานโดย สิบเอก ฉัตรมงคล สูงเนิน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป ดำเนินงานเกี่ยวกับงานธุรการ งานสารบรรณ งานด้านอาคารสถานที่ งานประชาสัมพันธ์ งานอนามัย งานสัมพันธ์ชุมชน งานปฏิคม งานธนาคารโรงเรียน ศูนย์เทคโนโลยีและการสื่อสาร ดำเนินการปรับปรุงด้านอาคารสถานที่ เช่น ปรับปรุงภูมิทัศน์ การดูแลความสะอาดของโรงเรียน รวมถึงการจัดหาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ จากการดำเนินงานทุกกลุ่มงานได้ร่วมกันวางแผนดำเนินงาน กำหนดขั้นตอน ชี้แจงวัตถุประสงค์ และแบ่งหน้าที่ภาระงานรับผิดชอบ ปฏิบัติงานตามแผน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับประโยชน์ในการพัฒนาด้านศักยภาพ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา อันนำมาสู่รางวัลแห่งความภาคภูมิใจดังนี้ รางวัล1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน เกียรติบัตรผ่านการประเมินระดับ SCQA จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลสถานศึกษาส่งเสริมการออมกับกอช.ยอดเยี่ยมเนื่องในวันออมแห่งชาติ รางวัลโรงเรียนขับเคลื่อนการออมกองทุนการออมแห่งชาติ กอช.เป็นไปตามเป้าหมายโครงการโรงเรียนกอช. 100% จังหวัดนครสวรรค์ รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอในโครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชน จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เด็กชายวิชากรสิทธิไกร ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันเล่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องตำนานดงแม่นางเมือง โดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภาร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยและภาษาไทยถิ่นประจำปีพุทธศักราช 2564 ได้รับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในโครงการ 100 สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยจาก King Power รางวัลดังกล่าวสร้างความภาคภูมิใจ ความศรัทธา และเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างแรงเสริมให้คณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง มอบความไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษา รวมถึงมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน และเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดคุณความดีของโรงเรียนในจังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดใกล้เคียงสืบไป